สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาดูในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดเมื่อวานเราเรียนในเรื่องของมาตรากกไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนนะคะเรื่องของมาตรากกนะคะจำได้ไหมว่ามาตรากกมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดกี่ตัวจำได้ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะถ้านักเรียนจำได้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยคุณครูร้องเพลงละกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันเลยค่ะ เพลงมาตรากกนะคะเด็กๆอย่าลืมช่วยคุณครูร้องนะ1 2 3มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสลานสุขใจสลานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัวมาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัว จบไปแล้วนะคะเก่งมากๆเลยเนาะทีนี้เรามาดูว่ามาตรากกจำได้ไหมว่าสะกดด้วยตัวอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะมาตรากกนะคะก็คือคำที่มีอะไรตัวสะกดคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีขอไข่คอควายและก็คอระฆังนะคะเป็นตัวสะกดเหมือนที่เราร้องเพลงไปเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดคะใช่ค่ะเราจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะถึงแม้ว่าคำคำนั้นนะคะเวลานักเรียนเขียนสะกดนักเรียนจะเขียนด้วยขอไข่คอควายหรือว่าคอระฆังก็ตามนะคะแต่ว่าเวลานักเรียนอ่านออกเสียงนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงกอไก่สะกดนะคะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาดูตัวอย่างของมาตรากกนะคะนักเรียนช่วยคุณครูสะกดนะเพราะว่าเราเรียนในเรื่องของการสะกดไปแล้วเนาะ มาดูคำแรกนะคะคำแรกวออีวินะคะวออีวิ หอ โอคอหก หอโอคอหก วิหกนะคะนักเรียนจำได้ไหมว่าเวลาเราสะกดนะคะเราจะต้องสะกดตัวอะไรมาก่อนคะ ถูกต้องค่ะเราจะต้องสะกดตัวพยัญชนะต้นมาก่อนนะคะตามด้วยสระเนาะถ้ามีตัวสะกดก็ตัวสะกดตามหลังนะคะแล้วก็ถ้ามีวรรณยุกต์วรรณยุกต์ก็ตามหลังตัวสะกดนะคะเวลาเราสะกดเนาะอย่างคำนี้คำว่าวิหกวออีวิหอโอคอหกนักเรียนเห็นคำว่าหกไหมคะคำว่าหกสะกดด้วยสระอะไรคะ ประสมด้วยสระโอใช่ไหมคะสระโอถ้ามีตัวสะกดจะลดรูปนะคะก็คือไม่มีรูปแต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องมีเสียงสระโอนะคะดูคำว่าวิหกเห็นไหมคะคุณครูสะกดด้วยคอควายนะคะแต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงคุณครูอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นะคะออกเสียงเหมือนเลข6เลยนะคะเหมือนเลข6คำว่า6เนี่ยแต่ว่าคุณครูเขียนตัวสะกดต่างกันความหมายก็ต่างกันนะคะอย่างเลข6สะกดด้วยกอไก่ก็คือเป็นเลข6อ่ะ6ล้มอย่างเงี้ยเราก็จะสะกดด้วยกอไก่แต่ถ้า6แบบนี้นะคะวิหกแบบนี้เราสะกดด้วยคอควายนะคะซึ่งหมายถึงนกนะคะเป็นนกนะวิหกมาดูคำต่อมานะคะ คำต่อมาปอรอ อะประ ปอรออะประ มออุขอมุก มออุขอมุกประมุกนะคะคำนี้ก็เหมือนกันนะคะประมุกนะคะสะกดด้วยขอไข่นะคะแต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นะคะ มาดูอันต่อมานะคะสออาสา สออาสา มออะคอมัก มออะคอมัก คออีคี คออีคีสามัคคีนะคะสามัคคีนะคะอันนี้ก็เขียนด้วยคอควายนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะคะเราก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นะคะ ต่อมานะคะบริโภค บอนะคะบอใบไม้ออกเสียงบอนะคะรออีริ รออีริ พอโอคอโภคนะคะบริโภคออกเสียงเป็นกอไก่เหมือนกันนะคะมาดูคำต่อมานะคะ บอ รออีริบริจออาคอจากบริจาคนะคะคำนี้ก็ออกเสียงเป็นเสียงกอไก่เหมือนกันนะคะเป็นตัวสะกดเนาะมาดูคำต่อมานะคะวอะคอวัก วอะคอวัก ซออีนอซีน วัคซีนนะคะต่อไป นอ อา คอ นาค นอ อา คอ นาค นะคะ คำต่อมา ชอ โอ คอ โชค ชอ โอ คอ โชค คำสุดท้ายนะคะ มอ เอ คอ เมฆ มอ เอ คอ เมฆนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า คำที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เขียนนะคะ เราจะไม่ได้เขียนสะกดด้วยกอไก่นะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่สะกดนะคะ ฉะนั้นคำพวกนี้นะคะ จึงอยู่ในมาตรากกนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3 มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว เห็นไหมคะว่าเพลงมาตรากกนะคะทำให้เราเนี่ยจำเรื่องของมาตรากกได้ใช่ไหมคะว่ามาตรากกเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนะคะ มีทั้งหมด4ตัวได้แก่ไก่นะคะ ไก่ก็คือกอไก่นะคะ ไข่ก็ขอไข่นะคะ ส่วนควายนะคะก็คือคอควายนะคะ คอระฆังตีดังกังวานนะคะ ก็คือคอระฆังนะคะ มาตรากกนะคะจะมีอยู่4ตัวนะคะ ได้แก่ไก่ กอไก่ขอไข่คอควาย และก็คอระฆังนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนสะกดด้วยขอไข่คอควายหรือคอระฆังก็ตามนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงเป็นกอไก่สะกดนะคะ อย่างคำพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะโยก เยก เลข6นะคะ ล้วนสะกดด้วยแม่อะไรคะ แม่กกใช่ไหมคะ เห็นไหมคำนี้ก็เหมือนกันเมฆ โรค และโชคนะคะ ก็สะกดด้วยแม่กกนะคะ อันนี้ก็เพลงมาตรากกนะคะ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเนี่ยได้ร้องกันนะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียน จำได้แม่นขึ้นนะคะ ว่ามาตรากกเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดดินสอ ยางลบไม้บรรทัดเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเราจะต้องเขียน วันเดือนปีใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 19 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ นักเรียนก็เขียนวันเดือนปีลงไปนะคะ เอาละค่ะ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนต้องทำยังไงต่อ นักเรียนจะต้องเว้นบรรทัดนะคะ กากบาทตรงนี้ของคุณครูหมายถึงให้นักเรียนเว้นบรรทัดนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนกากบาทเหมือนคุณครูนะ แต่แทนการเว้นบรรทัดนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากเว้นบรรทัดเสร็จแล้วเราก็ต้องขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นให้สุดบรรทัดเลยเนาะ พอขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้อง กากบาทนะคะ กากบาทไหม ไม่ต้องนะคะ เราต้องเว้นบรรทัดนะคะ เราจะต้องเว้นบรรทัดเพื่อเขียนคำสั่งหรือคำชี้แจงนะคะคำสั่งหรือคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เติมในช่องว่าง เติมยังไง เราจะต้องเติมให้ช่องว่างที่คุณครูเว้นไว้ให้เนี่ย เติมแล้วจะต้องมีความหมายที่สมบูรณ์และก็ถูกต้องนะคะ หลังจากเขียนคำสั่งคำชี้แจงเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องขีดเส้น2เส้นนะคะ พอขีดเส้น2เส้นเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะ ก็ต้องเว้นอีก1บรรทัดใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเขียนคำต่อไปเนาะ พอเว้นบรรทัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่1คำที่คุณครูกำหนดให้นะคะคำแรกคำว่า อะไรคะ อ่านได้ไหมสะกดตามคุณครูนะคะม เอ ค เมฆม เอ ค เมฆนะคะ สะกดด้วยตัวอะไรคะ สะกดด้วยคอระฆังนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงเป็นกอไก่สะกดนะคะม เอ ค เมฆนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนคำแรกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องเว้นช่อง1ช่องนะคะ เว้น1ช่องเพื่อที่จะเขียนคำต่อไปนะคะคำที่2นะคะคำว่า สุนัข สุนัขสออุสุนออะขอนักนะคะ สุนัขนะคะ คำที่3นะคะคำว่า วัคซีน วัคซีนวอะคอวักซออีนอซีนนะคะคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะมี3คำ คำแรกคำว่า เมฆ คำที่2สุนัข คำที่3วัคซีนนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนคำที่คุณครูกำหนดให้แล้วนะคะ ก็ให้เว้นอีก1บรรทัดนะคะ เว้นอีก1บรรทัดแล้วเขียนข้อที่1นะคะ ข้อที่1นะมาดูโจทย์ข้อที่1กันนะคะ แม่ฉีดจุดจุดจุดป้องกันโควิด แม่ฉีดจุดจุดจุดป้องกันโควิดแม่ฉีดอะไรป้องกันโควิดนะคะตรงช่องตรงนี้นะคะให้นักเรียนเว้นช่องนะคะที่เราจะขีดเส้นนะคะเว้น1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องนะคะนักเรียนเว้น4ช่องแล้วก็ขีดเส้นนะคะขีดเส้นให้ตรงขีดเส้นให้สวยงามนะคะไม่ใช้มือเปล่าขีดนะคะนักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยนะคะใครขีดไม่เรียบร้อยคุณครูไม่ตรวจนะคะเดี๋ยวส่งกลับคืนให้นะคะแล้วให้แก้ไข หลังจากนักเรียนนะคะทำข้อที่1เสร็จแล้วเราก็เว้นอีก1บรรทัดนะคะเว้นอีก1บรรทัดแล้วเขียนข้อที่2นะคะเขียนข้อที่2ข้อที่2ฉันเลี้ยงจุดจุดจุดตัวสีน้ำตาลฉันเลี้ยงจุดจุดจุดตัวสีน้ำตาลฉันเลี้ยงอะไรคะตัวสีน้ำตาล ก่อนที่เราจะมาดูคำตอบนะคะเราก็ต้องเว้นช่องตรงนี้ไว้ตอบนะคะเว้นกี่ช่องคะ1 2 3 4เว้นกี่ช่องคะมีกากบาทอยู่4อันเว้นกี่ช่อง เว้น4ช่องนะคะ ช่องที่เว้นไว้นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเอาไว้ตอบเนาะถ้านักเรียนไม่ขีดเส้นใต้ตรงนี้คุณครูก็จะไม่รู้ว่านักเรียนตอบอะไรนะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องขีดเส้นตรงคำตอบนะคะเว้น4ช่องเนาะพอเขียนข้อที่2เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็กากบาท นักเรียนก็กากบาทเว้นช่องนะคะดูกากบาทเว้นช่องนะคะให้เว้นบรรทัดเนาะ แล้วก็เขียนข้อที่3นะคะข้อที่3จุดจุดจุดสีขาวลอยในท้องฟ้าจุดจุดจุดสีขาวลอยในท้องฟ้าอะไรสีขาวขาวลอยในท้องฟ้าคะ เราต้องเว้นบรรทัดขอโทษค่ะเราต้องเว้นช่องนะคะเว้นช่อง4ช่องเนาะเว้นช่อง4ช่องขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ1เส้น2เส้นนะคะหลังจากนักเรียนนะคะ ทำเสร็จ3ข้อแล้วทำยังไงต่อคะ เสร็จ3ข้อแล้วก็ต้องเว้นบรรทัดนะคะมี3ข้อนะคะแบบฝึกหัดวันนี้มีอยู่3ข้อ เสร็จ3ข้อแล้วทำแบบเสร็จ3ข้อแล้วส่งเลยใช่ไหม ไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องขีดเส้นจบก่อนนะคะขีดเส้นกั้นเนาะขีดเส้นจบนะคะแล้วค่อยถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ใครที่ดูแล้วนะคะไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะส่วนใครที่เข้าใจแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูก็นำความรู้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมาดูว่าคลิปหน้าคุณครูจะ นำความรู้อะไรมาฝากนักเรียนนะคะบ๊ายบายค่ะ